ปัญหาที่น่าเป็นห่วงจากเกมที่แซงชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์มีอะไรบ้าง วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ อย่างที่เราทราบกันไปแล้วนะครับว่าทัพปีศาจแดงเนี่ยนะฮะเสียประตู สอง ลูกนะครับหลังจากที่เกมออกสตาร์ทไปได้แค่ สาม นาทีกับ สี่สิบเจ็ด วินาทีเนี่ยนะครับในหน้าประวัติศาสตร์การลงทำการแข่งขันในรายการนี้นะครับแมนยูไนเต็ดไม่เคยเจอกับสถานการณ์แบบนี้มาก่อน นี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะครับ เอ่อถามว่าเอ่อเคยเสียประตูในช่วงต้นเกมแบบนี้ไหมเคยเสียประตูในช่วงเวลาต้องห้ามแบบนี้ไหมจริงๆแล้วแมนยูไนเต็ดเคยเสียนะครับ ช่วงเวลาต้องห้ามมีอะไรบ้างครับต้นเกมนะฮะท้ายครึ่งแรกต้นครึ่งหลังเนี่ยนะฮะมันเป็นช่วงเวลาต้องห้ามเลยนะครับในช่วงเวลาแบบนี้แมนยูไนเต็ดเคยโดนเจาะตาข่ายมาแล้วนะครับไม่ต้องย้อนไปไหนไกลนะฮะก็เกมที่เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยนะครับเสียลูกแรกในนาทีที่สี่สิบเก้านะครับอ่าก็เป็นช่วงต้นของครึ่งหลัง นะครับแต่ว่าการเสียสองประตูนะครับหลังจากผ่านไปแค่สามนาทีสี่สิบเจ็ดวินาทีแบบนี้แมนยูไนเต็ดไม่เคยเจอมาก่อนนะสำหรับประสบการณ์แบบนี้ในการลงเล่นพรีเมียร์ลีกนะครับ นี่คือสิ่งที่เอริก เทน ฮากจำเป็นที่จะต้อง กำชับลูกทีมนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดไปเจอคู่แข่งขันที่มันไม่ใช่ Nottingham Forest แล้วแล้วก็ผมเชื่อนะครับว่า Manchester United เนี่ยมีโอกาสที่จะไม่สามารถแซงชนะกลับมาได้แบบนี้อย่างแน่นอนแล้วครับเนื่องจากอะไรรู้ไหมครับการเสียประตูในช่วงเวลาต้องห้ามแบบนี้มันส่งผลต่อสภาพจิตใจของนักเตะพอสมควรนะ นะครับในเรื่องของเอ่อความมั่นอกมั่นใจนะครับและแผนการที่กุนซือวางมาตั้งแต่ก่อนออกสตาร์ทเกมเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วครับหลายครั้งนะฮะที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยมาเสียประตูในช่วงต้นเกมแบบนี้เสียประตูเร็วแบบนี้แล้วแผนแตกแล้วก็สุดท้ายเนี่ยคือยับเยินเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลังจากนี้มันไม่ควรจะให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับโดยเฉพาะการที่จะต้องไปเจอกับทีมที่แข็งๆทีมใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นพวกแมนซิตี้ลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลซึ่งจะเป็นคู่ต่อสู้รายต่อไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องเจอในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับ ถามว่าถ้าเสียประตูในช่วงเวลาที่น่าเป็นห่วงแบบนี้เนี่ยแมนเต็ดจะเอาคืนได้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ากังวลใจถ้าเกิดว่าคู่แข่งขันไม่ใช่ Nottingham Forest เนื่องจากอะไรรู้ไหมครับ ลองดูจากสี่ประตูที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ในฤดูกาลนี้นะครับยังไม่มีผลงานของพวกกองหน้าเลยนะครับ ลูกแรกที่ยิงได้ในซีซั่นนี้ในเกมกับวูล์ฟแฮมป์ตันก็เป็นราฟาเอลวารานที่ทำนะครับส่วนมาถึงเกมนี้นะฮะสามลูกที่ทำได้เนี่ยมาจากกองกลางทั้งหมดนะครับนั่นก็คือคริสเตียนเอ็กเซนกาเซมิโร่แล้วก็บูโน่แฟร์นันด์ซึ่งลูกสุดท้ายนี้ก็มาจากจังหวะจุดโทษด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดยังเกิดความหละหลวมแบบนี้อยู่นะครับโดยเฉพาะกับเกมที่เจอกับทีมใหญ่ๆเนี่ยแมนเต็ดมีโอกาสจะโดนเผด็จศึกและไม่สามารถกลับมาชนะได้แบบนี้อย่างแน่นอนนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับลงความเห็นมาได้เลยนะครับ